ซื้อบ้านกับเจ้าของบ้านนะคะ โดยตรงกับซื้อบ้านกับนายหน้า ซื้อกับเจ้าของถูกกว่าจริงหรือนะคะ ออบอกได้เลยว่าไม่เสมอไปนะคะ ที่พูดนี่ไม่ใช่เพราะว่าพี่เอ๋เป็นนายหน้า แล้วก็เอามาพูดแบบนี้เพื่อเพื่อเชียร์หรือเพื่อยกตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ ที่ว่าไม่เสมอไปก็คือ เอ่อเจ้าของบ้านเขาตั้งราคาในแบบที่ ราคาที่เขาต้องการนะคะ บางหลังจริงอาจจะถูกกว่า ก็คือบอกว่าไม่เสมอไปไม่ใช่ว่าไม่จริง ก็คือมีส่วนจริงและส่วนที่ไม่จริงนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ในตลาดในประสบการณ์ที่พี่เอไปเจอมานะคะ การซื้อบ้านกับเจ้าของโดยตรง เจ้าของก็ คนขายก็อยากได้ราคาสูง คนซื้อก็อยากได้ราคาถูก แล้วทำไมถึงมีนายหน้า เพราะนายหน้าจะเป็นคนที่ทำหน้าที่ตรงกลางนะคะ ในการที่เอาประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายมาเจอกัน คนขายอยากได้สูง คนซื้ออยากได้ต่ำนะคะ มันจะมีแกลบอยู่ เพราะฉะนั้นจะมีนายหน้าเข้ามาทำตรงกลางให้เจอกันนะคะ แล้วก็คือคนขายบ้านน่ะ เจ้าของบ้านนี่ แม้จะเดือดเนื้อร้อนใจขนาดไหนก็ยังอยากได้ราคาสูงอยู่ดี แล้วองค์ประกอบที่จะขายได้ไม่ใช่แค่เรื่องราคาอย่างเดียว นายหน้าที่เข้ามาทำหน้าที่สื่อกลางตรงเนี้ย จะเป็นคนที่ประเมินราคาได้ด้วย เป็นคนที่รู้รู้ราคาตลาดว่าควรจะขายราคาแค่ไหนเหมาะสมถึงจะขายได้ไวถึงจะแก้ปัญหาให้ทั้งสองฝ่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าซื้อบ้านกับเจ้าของโดยตรงถูกกว่าซื้อกับนายหน้าไม่จริงเสมอไปนะคะ เพราะว่าการซื้อกับนายหน้าจริงอยู่ว่านายหน้าก็ต้องมีค่าทำงานนะคะ มีส่วนต่างกำไรนะคะ ในการที่ไปบวกราคาจากเจ้าของ แต่นั่นก็ด้วยจากความรู้ประสบการณ์ในการเข้าไปต่อรองกับเจ้าของบ้านแล้วว่าราคานี้เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ รู้ในลูกค้าตลาดในตลาดว่าราคาควรจะเป็นแบบไหนถึงจะได้ประโยชน์กันทุกฝ่าย คือคำว่าการขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ บางทีการที่เขาขายเขาอาจจะประสบปัญหากับสถาบันการเงินมีภาระผ่อนไม่ไหวนะคะ เอ่อแล้วก็ปัญหาในครอบครัวปัญหาในการแบ่งมรดกหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นการที่จะเขามาคอนเน็กกับลูกค้าโดยตรงน่ะเป็นไปได้ยากที่เขาจะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมด นายหน้าจึงเป็นตัวกลางนะคะ ตัวกลางในการประสานเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการซื้อบ้านกับนายหน้าไม่ใช่ว่าแพง การซื้อบ้านกับเจ้าของโดยตรงไม่ใช่ว่าถูกเสมอไปนะคะ